สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่บนเขานะ แอบมาบนเขาคนเดียวอีกแล้วนะ ยังไม่ค่ำเท่าไหร่นะคะ มาดูพริก เสียดายพริกอะเนาะ ก็ขึ้นมาคนเดียวเดี๋ยวจอดรถไว้ใกล้ๆแล้วจะได้หนีทันเนาะ ก็ โอ้ พามาเก็บอะไร เก็บอะเคบินะ แต่ว่าวันนี้การไม่ได้เอากล้องมาเนาะ ไม่ได้เอาแบบว่าขาตั้งกล้องมา แต่ว่ามันสุกพอดีเนาะ โอ้ดูหลายลูกเลย นี่ด้วย นี่ เม็ดมันก็จะเยอะๆหน่อย นี่นะสียังไม่ม่วงมากนะ หนึ่ง สอง โอ้อันนั้นม่วงแล้วอะ เก็บอะเคบิกัน อันนี้อีกนะ สาม สี่ ห้านู่นนะ พาเดินดูนะ โอ้ นี่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้เขาไม่เก็บกันหรอกค่ะ เนาะ ก็เดี๋ยว โอ้ ตรงนู้นก็มี ต้นนู้นก็มี ไม่ได้ไปหาเก็บตรงนู้นนะ วันนี้ก็อากาศครึมๆเนาะ ก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะเพื่อน เพราะว่า ลุงก็ไม่ค่อยสบายนะ ลุงเขาเหนื่อยแล้วก็ ช่วงนี้ตั้งแต่ เดี๋ยวนี้เขาเป็นแบบว่าเขาเวลาวันหยุดเขาไม่ค่อยไปไหนนะ เขานอนดูข่าวของเขา เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีหนึ่งลูก สองลูกนะคะ ลูกเล็กๆนะ หนึ่งลูก ลูกเล็กๆนี่เพื่อนเดี๋ยวเรามาเก็บกันนะเคบิ มันก็จะเม็ดเยอะนะ มันก็ไม่ได้อร่อยอะไรมากมายนะ แต่มันเป็นผลไม้แปลก เม็ดมันเยอะนะฮะ นี่ อันนี้กัน โอ้ เดี๋ยวนะ คือเราไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ไม่เอาไม้เซลฟี่มา ต้องเก็บวิธีนี้ นี่ค่ะ หนึ่งลูก ดูลูกนั้นใหญ่มากเลย โอ้ แต่มันอยู่สูงค่ะ กล้องก็จะ อ๋อ ถึงไหม โอ้ย ถึงไหม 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 โอ้ย เออ ได้พอดีเลย นี่ค่ะ เคบิของเรา อันนี้สีม่วงดีจัง นี่ค่ะ สีม่วงดีจังนี่ ฝั่งนี้ก็สีม่วงนะคะ เพื่อนๆเก็บไปก็ต้องหันแบบระวังไปนะ เผื่อแบบว่าเขามาสะกิดข้างหลังนะสะกิดนี่ไม่ใช่สะกิด ไม่ใช่แบบนี้นะตะปบนะคะแล้วมีเพื่อนสงสัยว่ามันจะมากัดยังไงนะ เขาไม่กัดนะเขาจะมาตะปบนะครับเห็นไอ้เล็บหมีไหมคะเขาก็จะตะปบทำร้ายเราแบบนี้นะ เขาก็กลัวเรานี่แหละกลัวเหมือนเป็นการป้องกันตัวเขาก็ตะปบเขาไม่กินเราหรอก แต่เหมือนเขาป้องกันตัวไง ก็ทำร้ายเราเหมือนคู่ต่อสู้อะไรเงี้ย แล้วเล็บเขาอย่างนี้เนาะ เล็บเขาอย่างเงี้ยมันก็จะอาจจะข่วนตามหน้าตามคอตาม ตรงไหนอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ เลือดออกเยอะก็อย่างสมมติว่าการอยู่มาคนเดียวเงี้ยเนาะ ตะปบอ่ะเจ็บแล้วการจะวิ่งไปได้ไหมก็คงจะ อาจจะแบบจมกองเลือดอยู่แถวเนี้ยเนาะแล้วก็ เลือดออกเยอะไงแล้วกว่าจะไม่มีใครมาเห็นไงเพราะว่า มันเงียบๆแบบนี้นะโอ้บางที นะอาจจะชั่วโมง2 ชั่วโมงอะสมมติว่า เอ้ยทำไมเราไม่กลับสักทีอันนี้ก็อาจจะขึ้นมาดูก็อย่างนี้เนาะหรือคนแบบว่าขึ้นมาบังเอิญขึ้นมาอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะ ก็ถึงตายได้นะถึงตายได้ถ้าเพราะว่ามีคนตายอยู่ทางนิกาตะตอนใต้ทางนู้นนะ มีคนตายค่ะเพื่อนหมีนี่แหละ ปีนี้แหละเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ค่ะโอเคนี่เก็บต่อเก็บไปเล่าด้วยนะ เรื่องหมี สูงเกินนะเพื่อนสูงมากเลยเก็บไม่ถึงนะ ไว้นี่แหละ ลูกนี้แบบอ้าแล้วอะเสียดายนะลูกใหญ่ด้วย อันนู้นก็ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราเดินอ้อมไปเก็บฝั่งนู้นกัน อันนี้ลูกเล็กเอาแค่นี้พอเดี๋ยวกันจะเปิดกินให้ดูเนาะแบบสดๆตอนนี้เลย นี่ จะได้เก็บพริกไหมเดี๋ยวไปหาตรงที่ตั้งกล้องเพราะว่า ไม่มีที่ตั้งเนาะ จะได้เก็บพริกหรือเปล่าพริกก็ยัง เสียดายเดี๋ยวเสีย4 โมงแล้วเพื่อน มาค่ำเนาะ โอเคตรงนี้แหละหมดที่ได้ โอเคนะคะ ไม่ชัดเลยนั่งกินหน้ารถดีกว่าเพื่อน ปิดประตูด้วยเผื่อเราเผลอๆหมี <laughs> เผื่อกำลังเพลินๆเนาะ หมีมาสะกิดด้านหลังนี่กินเดี๋ยวกินลูกใหญ่เลย นี่ค่ะ ก็ปีที่แล้วไปนั่งกินกลางป่านะ ปีที่แล้วเราทำอะไรเนาะรู้สึกเราจะเก็บถั่วลิสงนี่แหละ กินลูกใหญ่หรือลูกเล็กดีกันว่ากินลูกเล็กดีกว่าเนาะ เพราะว่ากินลูกใหญ่เดี๋ยว ไม่ทันนะเมื่อกี้ว่าจะกินลูกใหญ่นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ นี่ข้างในเขาก็มีเปลือกเขาก็กินได้นะคะขมขม เอ๊ะ มันสะท้อนนะ ก็เปลือกเขาก็ขาวๆแบบนี้หนาอยู่นะคะ กินได้ค่ะ แต่ว่าขม เอาไปทำพวกเทมปุระอะไรอย่างเงี้ยได้ ชุบแป้งทอดเนาะ เนื้อเขาก็จะเป็น กันว่ามัน เดี๋ยวนะ คิดว่าสะท้อนแสงนะแต่เนื้อเขาขาวเนี่ย เนื้อเขาขาวแบบนี้เนาะ เนื้อเขาขาวแบบนี้เนาะ ก็อะเคบินะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะเคบิแบบนี้แหละ ก็จะมีเม็ด แล้วเก็บเม็ดไว้เผื่อมีคนสนใจ ปีที่แล้วมีคนสนใจติดต่อซื้อมาอยู่นะ แต่ว่าส่งอะไรพวกนี้เนาะ เมื่อวันเนี้ยเดี๋ยวไล่ฟัง เดี๋ยวอธิบายกันนี่ก่อน ก็ เนื้อขาวๆแบบเนี้ยเพื่อนๆที่เคยดูก็ อาจจะเคยเห็นแล้วเนาะนี่เนื้อขาวๆแบบเนี้ย เดี๋ยวเอาใกล้ๆมันซ้อนแสง กล้องจะเอียงๆหน่อยๆ รสชาติเหรอ หวานแปร่มๆนะ ถ้าใครเคยกินบักพริกพวนอะ บักพริกพวนบักนมแมวบ้านเราอะนะ มันไม่ได้รสชาติอย่างนั้นนะแต่ว่ามันจะเม็ดเยอะแบบนั้นอะมันจะได้โมเมนต์ประมาณนั้นอะประมาณกินผลไม้ป่าแบบนั้นอะ แต่ว่ามันไม่มีกลิ่นนะเห็นไหมเม็ดมันเยอะ คนญี่ปุ่นเขาก็ บางคนก็ไม่กินหรอกเพราะว่าเม็ดมันเยอะ แต่บางคนก็อยากกินเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาจะได้นึกถึงแบบว่า วัยเด็กวัยละอ่อนวัยที่เขาไปเก็บของป่าอาหารแบบนี้กินนะคะนึกถึงวัยเด็กอะไรเงี้ย เหมือนบ้านเราอยู่บ้านเราก็อยากกิน ไปอยู่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อยากกินอะไรที่บ้านนอกบ้านนอกอ่ะเหมือนคนบ้านนอกไปอยู่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเยอะนะคะบางคนก็มาซื้อนะ ซื้อแล้วก็บอกว่า โควิดไปบ้านไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะอธิบายมาแบบคุยมาด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คุยกับเราหรอกเหมือนก็ โพสต์คุยไปอะไรอย่างเงี้ยนะ กลับบ้านไม่ได้ฉันเจออันเนี้ยฉันจะเอาไปทำกินเอาไปกินอะไรเงี้ยเพราะว่า ถึงบ้านอะไรในเมืองมันไม่มีไง อยากได้โมเมนต์แบบว่าบ้านนอกบ้านนอกหน่อย นี่ก็ กินต่ออีกลูกหนึ่งไหม โอเคต่ออีกลูกหนึ่ง เอาลูกเล็กแล้วกัน เนี่ย เนื้อน้อยมากเลย ถ้าเขาสุกแบบ สุกเยอะๆ ก็จะเป็นสีม่วงนะคะสีม่วงเข้ม อันนี้ก็สุกไม่เยอะ แต่ถ้ารอให้สุกแบบสีม่วงเข้มมันก็จะ อ้าแล้วก็ร่วงนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะนึกถึงผลไม้ป่าอย่างพวกอะไร ถ้าเป็นแถวบ้านกลางมันจะมีนั่นนะ ที่เป็นลูกเหลืองๆอะ ผลไม้ป่า เป็นเกลือๆแบบนี้แหละ ภาษาเขมรเขาเรียกอะไรนะ ลูกเหลืองๆที่มันอยู่ในป่า ตุมกุยไม่ใช่ตุมกุย ลูกอะไรอุยอุยตุยตุยนี่แหละใครนึกออกบอกด้วยนะใครอายุ40อัพอะ40อัพที่เป็นเด็กมันนอกอะนะแถว บุรีรัมย์นะ จำไม่ได้แต่มันเป็นลูกสีเหลืองๆอะแล้วก็จะมีข้างในจะมีเม็ดนะเม็ดใหญ่ๆหน่อยๆแล้วก็แต่ว่ามันลูกกลมๆประมาณนี้นะ แล้วก็เลื้อยตามป่าเนี่ยจะเป็นป่าๆอยู่ในป่าแบบนี้เลยแต่ว่า อยู่ตามบ้านก็มีนะแต่บ้านที่มันมีป่านะไม่ใช่ว่าบ้านที่แบบว่า ไม่ใช่ฝรั่งไม่ใช่อะไรแบบนี้นะไม่ใช่ผลไม้ฝรั่งแบบฝรั่งแบบกล้วยอะไรอย่างนี้นะคือมันจะบ้านที่อยู่ป่าๆหน่อยมันจะมีบ้านแถวหน้าบ้านการสมัยก่อนก็มีนะ มันขึ้นเลื้อยตามต้นไผ่อ่ะแล้วก็มีก็ นั่นแหละถ้าเห็นตอนนี้ก็จำได้แต่ตอนนี้ไม่รู้มีหรือเปล่านะ นึกถึงบรรยากาศแบบนั้นนะเนาะ โอเคกันเพื่อนนี่ก็เหลือประมาณนี้เดี๋ยวไปเก็บพริกต่อนะคะโอเคค่ะพาเก็บ อะเคบิก็ แค่นี้นะคะบ๊ายบายอันนี้เก็บอะเคบิ2020เนาะ รสชาติก็หวานๆแปร่มๆอย่างที่บอกเพื่อนๆนะเม็ดเยอะเนาะ เอาไว้กินผลไม้แปลกแต่ว่าเมื่อกี้เผลอไปกินเปลือกชิมเปลือกดูขมเนาะยังขมอยู่เลยอะ ขมนะขมประมาณอะไรเปลือกมันอะ ขมประมาณเกือบเกือบสะเดาอะนะแต่ก็ไม่เท่าอะนะแต่ก็ขมพอๆกันนะพอกับมะระสะเดาอะนะโอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ